ออกรถวันนี้แถมฟรีค่างวดแรกสูงสุด 10,000 บาท เพียงจองรถแค่ 199 บาทกับเซลเจนนะคะ เซลเจนรีวิว Mitsubishi ATTRAGE ปี 2018 ระบบเกียร์ออโต้ผ่อนเพียงแค่ 5,000 เท่านั้นค่ะ อันดับแรกเรามาชมก่อนนะคะ รถคันนี้เข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆ ยิ่งกว่าป้า บ่แมนแล้ว <laughs> คันนี้นะคะจะมีไฟ daylight ไฟตัดหมอกกระจังหน้าเดิมๆ ไม่มีรอยชน รอยขูดรอยขีดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากผ่อนแค่ 5,000 บาท เลขไมล์นะคะ น้อยเพียงนิดเดียว แต่คันนี้นะคะเป็นยางใหม่เลยนะคะ แต่ตัวล้อของมันจะเป็นล้อกระทะมาชมภายในกันดีกว่าว่าคันนี้จะสดใหม่ขนาดไหนเปิดเข้ามา อันดับแรกคือเราจะเห็นจะเป็นเบาะหนังนะคะ หุ้มหนังมาเลยทีเดียวเรามาดูฝั่งด้านนู้นกันดีกว่า ว่าจะมี book service อะไรหรือเปล่า จะโดดเด่นเรื่องไหนบ้างตามมาเลยค่ะ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 120,000 กิโลเท่านั้น มีระบบฟังก์ชันอยู่ที่พวงมาลัยหมุนซ้ายก็ไปซ้าย หมุนขวาก็ไปขวา ด้านในของมันนะคะ จะมีพิเศษไปอีกหนึ่งอย่างก็คือ มีฟังก์ชันอยู่ที่พวงมาลัย มีโหมดการปรับการโทร มีหมดทุกอย่าง รวมไปถึง มีระบบเชื่อมต่อบลูทูธสามารถชาร์จแบตได้ มีเชื่อมต่อ iPhone ได้ Android ได้ ระบบเครื่องเสียงถือว่าจัดเต็ม รวมไปถึงระบบแอร์หนาว <laughs> มาเรามาดู book service รถของเรานะคะ มีที่ไปที่มาทุกคัน book service มีภาษีพรบก็มามีให้หมดเลยนะคะ คู่มือในการออกรถก็มีนะคะเรามาดูฝั่งด้านหลังกันดีกว่า ว่าจะงามสวยกริบขนาดไหนแต่เดี๋ยวก่อนลืมตัวนี้ได้ยังไง ตัวนี้ เปิดลงมานะคะ ก็มีเดิมๆมาจากโรงงานไม่มีรอยขูดรอยขีดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แต่ตัวนี้พิเศษไปอีกหนึ่งอย่าง สามารถปรับแป้งทาลิปได้ ด้านบนนะคะมีไฟส่องนะคะ สว่างไสวกันมากเลย บอกเลยว่านะคะ ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มเลยนะคะ ด้านหน้าว่าห่อหุ้มด้วยหนังแล้ว ด้านหลังก็ห่อหุ้มด้วยหนังเหมือนกันนะคะ แถม มีที่รองมือรองแก้วเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะนั่ง2คน3คนก็ได้แล้วแต่ลูกค้าตัวนี้แถมมีที่ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังอีกด้วย ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียว เรามาดูโซนด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังของมันนะคะ จะมีระบบไฟให้ เรามาดูภายในกันดีกว่า เดี๋ยวเปิดให้ชมดูแป๊บหนึ่งขอเวลาสักนิดนึงเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดเข้ามาแล้ว กว้างมากอุ้ยถ้าไม่เกรงใจนะเข้าไปนอนแล้วนั่นเอง รถของเราขอย้ำนะคะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ เรามาดูภายในกันดีกว่า ด้านหลังของมันนะคะ จะมีแม่แรงบล็อกคันล้อมียางอะไหล่ให้ครบ ตัวนี้ก็สีเดิมๆมาจากโรงงาน ไม่มีรอยขูดรอยขีดใดๆทั้งสิ้น หลังจากที่เราพาชมด้านหน้า ด้านใน ด้านท้าย ด้านซ้าย ด้านขวามาเรามาดูตัวนี้ ขออนุญาตเปิดเครื่องนะคะ ตัวนี้พิเศษไปอีกหนึ่งอย่างก็คือรถคันนี้ยังเดิมๆไม่มีรอยขูดรอยแกะอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ มีตราของมันเองด้วย มีเครื่องมอก.
แบตเดิมๆกระจังหน้าเดิมๆมีรอย mark จากโรงงานทุกคันหรือลูกค้าสามารถเข้ามาลองขับลองขี่ดูได้นะคะรถคันนี้มีทั้ง ABS ด้วยคุ้มครองประหยัดแน่นอนค่ะหลังจากที่เราชมกันแล้วนะคะลูกค้าอาจจะสงสัยว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่รถคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 309,000 บาทรถปี 2018 เป็นตัวประหยัดน้ำมันมากเลยนะคะเป็นเครื่อง 1.2 หรือเครื่อง 1,200 นั่นเองกรณีที่ลูกค้ารับเงินสดหรือไม่มีเครดิตนะคะอาชีพเกษตรกรค้าขายสวนไร่สวนยางแบบนี้ก็ออกได้เหมือนกันนะคะเพียงจองรถแค่199 บาทแถมค่างวดสูงสุดไปเลย 10,000 บาทนะคะร้านของเรานะคะอยู่ที่บ้านมุงหวายเส้นทางออกไปศรีสะเกษทางซ้ายมือนะคะลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาลองขับลองขี่ดูได้นะคะพบกับเซลเจนได้ตลอดเวลาเลยนะคะหรือโทรเข้ามาสอบถามกับเซลเจนได้ที่ 0935581435 สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ